สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาชวนออมอีกเช่นเคย แต่วันนี้เราจะออมกัน สามสิบ บาทนะคะ ออม สามสิบ บาท หนึ่งเดือนก็ได้ เก้าร้อย ถ้า หนึ่ง ปีได้เท่าไหร่ หนึ่ง ปีก็ได้ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทนะคะ ถ้า ห้า ปี ห้าหมื่นสี่พัน บาท สิบ ปี หนึ่งแสนแปดพัน บาท สิบห้า ปี หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน บาท ยี่สิบ ปีละคะ ถ้าออมทุกวัน ยี่สิบ ปี สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท ไม่น้อยเลยนะคะ ถ้าทุกคนทำได้ ลูกคุณก็มีต้นทุนในชีวิตมากมายทีเดียวนะคะ จะไม่มีคำว่าต้องไปกู้ยืมอีกนะคะ ขอเชิญชวนผู้ปกครองทุกท่าน ชวนลูก ชวนบุตรหลาน ออมเงินวันละ สามสิบ บาททุกวันนะคะ พอสิ้นเดือนแล้วก็นำไปฝากธนาคาร ให้ลูกหลานมีเงินในบัญชีแล้วก็ไม่ถอน
ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง ornpailinvariety channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ